สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ สมองเงินจะไหวไหม มาแล้วพี่น้อง โอ้ เจอทางชันครับ อ่ะ ตามไปดูครับ มีลื่นครับมีลื่น ค่อนข้างจะ บ่อชันแล้วก็ลึกเหมือนกันครับ เป็นบ่อเก่า ตามไปดูพี่น้อง sumitomo sh ร้อยสามสิบรุ่นหก อ่ะ ลงมาในบ่อเลยครับงานนี้ มาดูความแรง ของรถดำแล้วก็รถขุด ถือว่าตัวท็อปเลยครับนะ เออ กินปลาครับมีปลาตายครับนะ เพราะว่าเป็นบ่อเก่า อ่ะ sumitomo sh ร้อยสามสิบขีดหก ตัวท็อปตัวเต็ง รถขุดขนาดสิบสามตันพี่น้อง ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรปุงกี เปิดบ่อเก่าให้ลึก ลงไปอีกครับ โอ้ดินตรงนี้นี่เป็นพันเที่ยวนะ ถ้ามีที่เทครับ แม่มุมอาจจะเห็นไม่เต็มตัวนะครับเต็มคัน สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ Isuzu สี่สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำเอ้า เอ้น่าจะร้อยเจ็ดห้านะคันนี้ ไหวไหม โอ้ โอ้สบายมากครับ อ่ะ ท่านใดต้องการ sumitomo ครับรถขุดขนาดสิบสามตันที่มีความคล่องตัวสูงมีความประหยัดเป็นเลิศ ก็สอบถามได้ครับ จัดจำหน่ายโดยแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยหรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองหรือว่า call center ก็หนึ่งสี่หกสองนะครับ สี่ เจ เจ เค เจ็ด วี คายาบ้านะครับตัวเดิน ใบแท็กก็เจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัว เนี่ยเหลืองอาราม โอ้มีลูกรังด้วยพี่น้องเฮ้ย มีทั้งลูกรังมีทั้งดินเหนียว โอ้ มีทั้งแม่รังก็มีครับ แต่พ่อรังไม่รู้ไปไหน แม่เสียงนี่ท่อไอเสียนี่ใหญ่ครับเพราะว่าติดกับ ฝาปิดเครื่องเลย วันหนึ่งก็โอ้เล่นกันมีแต่ร้อยอัพครับ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยห้าสิบเที่ยว สองร้อยเที่ยวสามร้อยเที่ยวครับแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่วิ่ง ใกล้หรือไกลนะครับ ก็ถือว่า เห็นบอกว่าทำเงินเยอะเหมือนกันนะครับ ค่าตักประมาณแปดสิบบาทพี่น้อง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยนั่นหมายความว่าถ้าตักได้หนึ่งร้อยเที่ยวก็จะคูณด้วยแปดสิบก็คือ แปดพัน นะครับ ถ้าสองร้อยเที่ยวก็ หมื่นหกพัน นะครับ คูณด้วย สองร้อยเที่ยวคูณด้วยแปดสิบเนาะ หักค่าเชื้อเพลิงหักค่าอะไรก็ การันตีเลยว่าวัน วันละหมื่นแล้วครับ ช่วงนี้ ร็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับ ตั้งรับ <laughs> สัญญาใจว่าสารเพิ่นเขียนไว้พี่น้องอ่ะ มาดู sumitomo ลืมถามว่าเมื่อวานได้กี่ร้อยเที่ยวครับ เดือนเดือนหนึ่งนี่กระชากเงินเข้ากระเป๋าไม่ต่ำกว่าสองแสนนะครับสองถึงสามแสน แต่ก็ได้ไม่ทั้งปีนะพี่น้อง เพราะว่าจะต้องส่งงวด งวดนี้น่าจะวันละประมาณวันละสองพัน สองพันคูณด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันคูณเข้าไปพี่น้อง เป็นเงินเท่าไหร่ งั้นจะต้องรีบครับ ธันวาถึง พฤษภานี่ใส่เต็มสูบครับ ปีหนึ่งทำงานประมาณแปดเดือนแปดเก้าเดือนนะครับ แต่ทำจริงๆคือหกเดือน แล้วก็เจ็ดแปดเก้าเนี่ยอาจจะ ประปรายครับนะแต่หลังจากนั้นก็จะหยุด หน้าฝน ส่วนใหญ่จะหยุดถ้า ฤดูการทำนาเอ้าร็อกกี้พี่น้อง อูสวนศักดิ์จัดให้ ไหวไหม โอ้ ร็อกนี่แรงครับ เครื่องร้อยเก้าห้าเกียร์ร็อกกี้ เอฟหน้าหลังเฟืองท้ายได้นี่สบายมากครับ รถดำห้าหกคันนี่เอาไม่อยู่นะพี่น้อง ต้องจอดรอ แต่ก็ขึ้นอยู่ระยะไกลๆ เนี่ยดูสภาพก็ ของใหม่เนาะ ยังหล่อ หล่อเฟี้ยวเลยพี่น้อง อ่าร้อยสามสิบก็ รุ่นหกนี่ พี เอ็ม ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน ก็คือของเหลว น้ำมันเครื่องหรือว่าของเหลวนี่ถ่ายให้หมดครับทุกๆห้าร้อยชั่วโมง จะถ่ายนะครับ ทุกๆห้าร้อยชั่วโมงจะถ่าย น้ำมันเครื่องกรอง กรองดีเซลนะครับ แล้วก็กรองดักน้ำ อ่าถ่ายให้ฟรีครับนะจนถึง เจ็ดพัน ชั่วโมง ทุกๆห้าร้อยชั่วโมงก็จะมีทีมงานมาครับจากลีดเวย์ แล้วก็ตัวเดินนี่น่าจะตัวเดินก็ ประมาณ พันชั่วโมงครับนะ ส่วนโป๊ะ ตัวเดินกับโป๊ะ โป๊ะสวิงมอเตอร์สวิงนี่ก็จะ พันนะครับพันชั่วโมงจะถ่ายที่ อ่า ส่วนของเหลวก็ทุกๆ ห้าร้อยชั่วโมงส่วนไฮดรอลิกน่าจะ สองพัน หรือ สี่พัน ครับแล้วแต่ นะครับ แล้วแต่ค่ายไหนที่ใช้ อ่ะมาดูอีกมุมหนึ่ง ร็อกกี้ครับ สีส้มเลย เอา ดูบั้นท้ายเขาบ้างครับ โอ้ตัวสติกเกอร์ที่สะท้อนสะท้อนแสงนี่ ถลอกครับ มาดูความเร็วครับ โอ้วงสวิงไม่ต่ำกว่าสิบสองรอบต่อนาที เก้าสิบห้าแรงม้านะพี่น้องมีม้าอยู่เก้าสิบห้าตัว วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาทีเครื่องยนต์นั้นมาตรฐานนะครับ Euro True หรือว่าจะเป็น tier สอง tier สามนะครับผ่าน ไม่ จริงก็อยากถ่ายฝั่งนู้นแต่ว่ามัน เลนมันเต็มไปหมดนะฝั่งนู้นเดี๋ยวจะไปอีกทีครับ เออ ดินสวยครับโอ้ดินนี่ทำทำถ้วยชามได้ครับขาวขาวจั่วเลย แล้วก็เหนียวแล้วก็ ร่วนซุยด้วยพี่น้อง น่าจะทำได้ครับเครื่องปั้นดินเผา เอา ร็อกกี้ในตำนานพี่น้อง ร็อกกี้ไม่มีวันตาย ร็อกไม่มีวันตายพี่น้อง อ๋อ มา แรงจริงๆครับ อ่ะ ฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อย ตั้งอีกมุมพี่น้อง ได้ดูกันจะจะ ดึง slope ในตัวเลย จ้วงเอาจ้วงเอาแล้วครับงานนี้ สนใจ sumitomo นะครับก็ติดต่อได้ call center หนึ่งสี่หกสอง หรือว่าสอบถามลีดวีครับ <laughs> อ่ะบุ้มให้ดู ก็คนขับค่าตัวน่าจะ น่าจะประมาณวันละเจ็ดร้อยนะครับ ข้าวฟรีสามเวลา นะครับค่าตัวสำหรับนักเลงรถขุด ส่วนค่าตัวคนขับดำก็น่าจะประมาณสี่ร้อยครับ กับข้าวข้าวกับข้าวฟรีสามเวลา เย็นๆก็มีเครื่องดื่มเป็นธรรมดาครับลูกผู้ชาย ปัจจุบัน sumitomo ก็ โด่งดังทั่วโลกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสร้างมานาน ประวัติเขานี่นานนะครับ เป็นร้อยปีเหมือนกันเอา ซีรีส์ห้าร้อยไปน้อง เอออาจจะร้อยเจ็ดห้าเปล่าเนี่ย เพราะว่าไม่แคบ โอ้สบายมากครับ ผ่าน อีสุเดก้าครับ เดก้า เขาเขียนว่าสองศูนย์ห้า อาจจะเป็นร้อยเก้าห้าจริงๆร้อยเก้าห้านี่ใช้ดีมากครับ อ่าโอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวซะด้วย จัดจำหน่ายโดยลีดเวย์ครับ sumitomo สามล้านมีทอนพี่น้อง แล้วก็ยังมีอีกห้าแบรนด์ที่ลีดเวย์จัดจำหน่ายนะครับ หรือว่าจะเป็นรถผสมคอนกรีต ซานี่หรือว่ารถโม้ปูน นะครับหรือว่าจะเป็นรถ คีบไม้นะครับคีบไม้ เจ จี เอ็ม แล้วก็รถขุดขนาดเล็กสีขาวน้องบ๊อบแคท ขนาด ห้า จุดห้า ตัน ห้าตันครึ่งแล้วก็สามตันครึ่งครับมีจำหน่ายเหมือนกัน แล้วก็ รถบดนะครับ รถบดล้อเหล็กโบแม็ก โบแม็กก็ มีถึงห้าแบรนด์ด้วยกันอ้าว อีซูเดก้าพี่น้อง เออ หม้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง แม่ขายก๋วยเตี๋ยวก็เลยไป ไปลอยมาพี่น้อง อ้าวผ่านครับ ดูการทำงานก็คล่องตัวแล้วก็มีความเร็วสูงนะครับ ถือว่าสุดจัดประหลัดบอก ประหลัดลาออกยังบอกว่าจัด ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ญี่ปุ่นนะครับ คือต้นฉบับนะญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะ sumitomo มีทั้ง แปดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ สองหนึ่งศูนย์ หรือจะเป็น สี่ สี่เก้าศูนย์ นะครับ หรือจะเป็น แปดร้อย ก็มีจักใหญ่ก็มีครับ แล้วก็รถ ปูยางครับ ก็มีเหมือนกัน สำหรับ sumitomo แล้วก็ รถขุดจะประกอบที่อินโดนีเซียนะพี่น้อง Made in อินโดนีเซีย อินโดนีเซียก็จะมี sumitomo กับฮิตาชินะครับที่ โรงงานอยู่ที่นู่นอ่ะ สนใจก็ดูได้ครับที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจ sumitomo ก็ call center หนึ่งสี่หกสองหรือว่า อ่ะ search เข้าไปหาได้ครับรีเปย์อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ